คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับเป็นการเจอกันระหว่างฝ่ายแดงคือดอกไม้ไฟไอสยารีสอร์ทนะครับเจอกับน้ำพุไกรศิริภกบ็อกซิ่งยิมครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยแปดปอนด์
โอ้โหดอกไม้ไฟนี่มาทรงเดียวกับดอกไม้ป่าเลยนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับแล้วก็มีฮุกขวาแรงเอายกนี้ไม่สนแล้วน้ำพุรุ่นพี่ออกมาเดินเบียดมีแข้งขวาสวยๆนะครับสาดเข้าใส่ดูว่าดอกไม้ไฟเองก็จะชิงเดินแต่น้ำพุนี่เดินก่อนแล้วครับซ้ายโอ้ซ้ายกับซ้ายซ้ายกับขวานะครับแลกกันไม่มีใครยอมใครมาดูกันที่วงในดูจังหวะการไล่แขนอ่ะตีได้ไม่ได้นะครับถ้าตีไม่ได้นี่กรรมการต้องแยกก่อนครับ
คู่นี้นี่ถึงพริกถึงขิงเลยครับ ซ้ายแม่นนะครับกางเกงสีแดงครับเนี่ยครับส่วนน้ำพุนี่ขวาทั้งแถบครับรุ่นพี่กับรุ่นน้องโอ้โหยัดเข่าเข้าไปครับสู้กันแก้ไขตั้งแขนยัดแทงเข้าไปครับตีคืนมาครับ คู่นี้เชื่อว่าแฟนมวยยังมองไม่ออกยัดเข่าอีกทีครับยัดคืนไปไม่มีใครยอมใครครับถึงจุดนี้ครับ
นี่ครับมายกสามกลางยก ดอกไม้ไฟเดินแต่ว่าน้ำพุ ประเภท ครบเครื่องครบเครื่องอ่ะกรรมการแยกก่อนครับ
เก๋าเกมทั้งคู่นะครับโดยเฉพาะน้ำพุนี่โอ้โหเรียกว่า อาวุธมวยก็จุกจิกแต่ไม่สนดอกไม้ไฟอาศัยความสดพยายามจะเบียดเข้าไปดูวงในดูจังหวะการล็อกของน้ำพุเอาแล้วครับพอล็อกได้นี่เริ่มจะตีได้สวยๆเอาทำท่าหยุดไม่ได้ต้องโต้นะครับโอ้ยเอาแล้วครับน้ำพุเริ่มได้ใจเริ่มเห็นทางแล้วนะครับวงในนี่ดูว่าไม่เป็นรองเลยครับ เอาละครับมาดูยกสี่นะครับน่าจะเห็นหน้าเห็นหลังกันขึ้นโอ้โหน้ำพุนี่เริ่มได้ใจนะครับเบียดเข้าไปปล้ำใน ดอกไม้ไฟก็มีไล่แขนเอาไว้นะครับแล้วก็พยายามจะแทงโต้เหมือนกันไม่ยอมเสียเปรียบเกมเดือดแน่นะครับหลังจากนี้เปิดเกมเต็มตัวแล้วนะครับโอ้โหเบียดเข้าไปแทงเข้าโอ้โดนไล่แขนแล้วก็แทงโต้คืนเหมือนกันดอกดอกไม้ไฟก็ไม่ยอมนะครับวงในก็ยังถือว่าถึงตอนนี้นี่คู่ขี้กันแล้วครับ
อ่ะนอกนอกในโอ้มีหมัดหมัดตัวศอกไปครับน้ำน้ำกระจายเหมือนกันครับอ่าวงในน้ำพุว่าตีได้ตีได้ไหมตีได้ไหมยังยังโต้อยู่นะครับดอกไม้ไฟกรรมการดึงแยกมาครับนอกกับในวัดกันเลยครับชอบแบบไหนครับซ้ายอ่าในเขี่ยล่างยัดเข่ามาครับ
อ่าฮะนี่ครับมายกนี้ครับมาจะได้เห็นหน้าเห็นหลังกันแล้วโอ้โหมีศอกสลับมาด้วยครับน้ำพุน้ำพุ เสียบเข้าไปน้ำพุมาเดี๋ยวดูดอกไม้ไฟกรรมการแยกออกมาก่อนเดี๋ยวดูจังหวะฟรีคิกซ้ายก่อนครับมาเตะซ้ายต่อยซ้ายแต่ว่าน้ำพุโอ้ตอนนี้แรงเหลือเกินครับพี่อาลี
โอ้โหสามดอกนี้ยัดไส้ไปสวยๆนะครับสามสี่ดอกติดต่อกันแฟนมวยนี่เฮกันสนั่นเวทีแล้วตอนนี้ น้ำพุนี่เปิดเกมเบียดเข้าไปโอ้โห ดอกไม้ไฟก็ดักแทงสวยๆแต่ละดอกก็เนื้อเนื้อเหมือนกันแลกกันแบบใครดีใครอยู่แล้วครับตอนนี้คุณทีผมทีครับ
อ่ะเตือนแล้วครับนี่คือมวยมันสนั่นเมืองครับนี่คือเพชรยินดีครับโอ้ ยัดก่อนจากครับอ่ะกรรมการแยกครับหนึ่งร้อยแปดถีบนำไปน้ำพุเอาดอกไม้ไฟโดนศอกเอาศอกอีกทีหนึ่งครับบวกคืนมายัดกันไปเอามามาโอ้โหนี่แหละครับนี่แหละครับความมันที่ทุกท่านพิสูจน์ได้ครับ
โอ้โหนี่ครับมาอยู่ที่การฟิตซ้อมการเตรียมตัวมาแต่ถือว่ายอดเยี่ยมด้วยกันทั้งคู่น้ำพุเสียบเข้าไปดอกไม้ไฟโอ้โห มาตอนนี้สะใจแฟนๆครับน้ำพุมาโอ้ยดอกไม้ไฟเอาเริ่มเริ่มมีศอกเอาเอาเอา
เอาละครับเรียกว่าใช้ความเก๋ามาช่วยนะครับพอรุ่นน้องโดนเข้าไปทำท่าจะหยุดนี่เดินขู่เลยขวางเข้าไปแทงเข้าไปเขาโดนศอกโต้เหมือนกันเอาเบียดเข้าไปโอ้โหคู่นี้นี่คู่แรกนี่สมศักดิ์ศรีจริงๆนะครับสู้กันถึงสถานการณ์นี่ถือว่าชิงดำแล้วครับเกมก็ยังถือว่าเบียดอยู่นะครับยกนี้ยังเดินเหมือนเดิมน้ำพุมีแข้งแล้วก็ปล้ำไหนตีเข่าดูว่าดอกไม้ไฟขยับขยับนะครับมีแข้งซ้ายต่อยซ้ายออกมาเปิดเกมเหมือนกันโอ้โหแต่ว่าโดนล็อกเอาไว้ก่อนอาศัยความเก่านะครับหมุนตีไปเรื่อยคุมเกมดูว่าจะมั่นอกมั่นใจเหมือนกันแล้วมาถึงตอนนี้นะครับน้ำพุ
นี่แหละครับความมันครับทางหน้าจอช่อง True for You ครับกดหมายเลขยี่สิบสี่เจอกันทุกวันอังคารครับมวยมันสนั่นเมืองครับ ไม่มีโบไม่มีแบครับอ่ะเหลืออีกสองนาทียกสุดท้ายเราจะได้รู้แล้วนะครับใครเป็นผู้ชนะซ้ายครับมาอยู่ห่างไม่ได้นะครับมีมีศอกน่ากลัวเลยครับดอกไม้ไฟ
โอ้โหต่างฝ่ายต่างเบียดกันเลยครับตอนนี้ดูว่าดอกไม้ไฟพยายามจะเร่งเกมนะครับต่อยหมัดปล้ำโอ้โหวงในตีไม่ได้นะครับ
และใบสุดท้าย หันไปทางน้ำเงินครับโอ้โหน้ำพุครับน้ำพุไกลสิริภพบ็อกซิ่งยิมครับมาถึงมวยมันสนั่นเมืองในคู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างเพชรชลทานออุดอุดรฝ่ายแดงครับ เจอกับเพชรอรุณพักยกเจ็ดแปดเก้าไทเกอร์นะครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์
ดูตามอาวุธดูตามอาการของทั้งคู่มีสิทธิ์ไม่ครบยกสูงเลยนะครับอ่าโดนหนักๆทำท่าบูบว่าบูบว่าเหมือนกันครับใครอยู่ใครไปครับติดตามเลยครับ
โอ้โหอยู่ที่ใครจะพลาดก่อนเท่านั้นเองครับนี่ครับโอ้โหมาแรงตลอดครับพี่อาลี
โอ้โหเตะตัดล่างนี่ช้อนทั้งตัวเลยนะครับ
มาเรียกว่าพอ ดูครับเดี๋ยวต้องดูอาจจะต้องมีคนยางแตกพี่อาลี
ครับเพราะว่าเจาะล่างนะครับโอ้โหต่างฝ่ายต่างเจาะล่างเหมือนกันแล้วก็มีเตะขวาต่อยขวานี่นะครับบวกกันแม่นนะครับเพชรชลธานี่ชกเข้า เป้านี่หลายครั้งแล้วแต่ยังไม่เข้าจุดโฟกัสถนัดถนีเท่าไหร่นะครับโอ้ยเอาละครับเริ่มจะแกว่งไปเหมือนกัน
เอาละครับมา เจียนไปเจียนอยู่แน่นอนโอ้โหเตะขาแรงเลยนะครับทั้งคู่นี่เน้นช่วงเน้นช่วงล่างมาสิมาสิอ่าเตะได้เตะเตะนี่ครับผมก็เตะได้เหมือนกันครับ โอ้โหช่วงปลายยกสองครับอ่ามาเร่งอีกชุดหนึ่งครับอีกชุดหนึ่งครับ
วงในนี่เพชรชลธารนี่ก็ถือว่าเหนียวนึบเหมือนกันดูนะครับยืนเจาะยางแลกกันแบบคุณทีผมทีโอ้ยมีหมัดขวามาด้วยเอาเพชรชลธารเริ่มจะได้ใจเพชรอรุณจะไปรับเยอะไม่ได้ครับนี่เลยครับมามาเป็นชุดเหมือนกัน
โอ้โหคู่นี้นี่ชกเหมือนโกรธกันมาเลยครับอ่ามุมแดงอยู่ที่มุมแดงครับยกสามครับกรรมการเห็นว่าติดเชือกไปหน่อยครับแยกมาแลกกันต่อเอาละครับไม่ไม่มีใครยอมใครถึงจุดนี้ครับเตะเตะมาเตะคืนเลยครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่ครับมา หมัดมวยนี่มันไม่แน่นะครับมาบางคนเร่ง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 แล้วเดี๋ยวตัวเอง <laughs> เครื่องไหม้ไหมโอ้โหแต่ว่าตอนนี้เพชรอรุณโดนไปแล้วดูเหมือนจะทนได้เลยครับพี่อาลี
เรียกว่ายืนสู้กันใกล้ๆเลยนะครับคุณทีผมที
มองยากจริงๆอ่ะเพชรอรุณครับมาเริ่มแรงขึ้นมาแรงขึ้นมาโอ้แต่ว่าเพชรชลธารครับ <laughs> โอ้โหกระบี่กับสุราษฎร์เอาโอ้โห มาตอนนี้ มาใครใครโดนใครก่อนใครโดนใครก่อนครับ
ยืนซดกันใกล้ๆเลยนะครับเตะขาต่อยหมัดแลกกันเบียดเข้าไปเพชรชลธารโอ้โหทั้งหมัดทั้งศอกดูว่าเพชรอรุณเองก็เริ่มที่จะออกอาวุธเนื้อเนื้อเหมือนกันครับนี่นะครับดูจังหวะการไล่แขนจังหวะการกดโอ้แต่เพชรชลธารนี่เขาอาชีพอยู่แล้วครับ
ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะเชื่อว่าน้องๆทั้งคู่ครับมีรายการต่อเนื่องครับว่ามวยมันต้องชกแบบนี้ครับใครบอกว่ามวยห้ายกนี่มาชกยกสี่ยกเดียวครับดูดูคู่นี้เลยครับยกหนึ่งยกสองยกสามยังออกกันไม่หยุดครับ
โอ้โหโอ้โห มาเสียบเข้าไป โอ้โหนี่ครับยอดเยี่ยมครับเพชรชลธารกับเพชรอรุณ
ยกนี้ปล่อยตัวออกมานี่ก็ยังคงเหมือนเดิมครับเดินสาดแข้งต่อยหมัดแลกกันดูนะครับต่างฝ่ายต่างโดนแล้วครับโอ้โหแต่ว่าเพชรชลธารนี่มั่นอกมั่นใจเหลือเกินไม่รู้ว่าดุมาจากไหนนะครับการเตรียมตัวฟิตซ้อมต่อยหมัดแล้วก็ปล้ำในมาดูเพชรอรุณก็พยายามไล่แขนแล้วก็แทงสู้นะครับไม่ยอมเสียเปรียบเกมการชกก็ยังถือว่ายังคู่ขี้กันครับคู่นี้
โอ้ย
อ่านี่นี่แหละครับไฟหาหรือโหดเลยครับถูกที่ถูกเวลาครับอ้าวขาขาซ้ายครับมาโดนแล้วทำท่าไม่ดีเหมือนกันนะครับเพชรอรุณขวางไว้อ้าวตีได้ไหมล็อกล็อกตีได้ไหมแหมมันใกล้เชือกครับกรรมการแยกมามาสู้กันต่อกลางเวทีครับพี่บอล
โอ้โหนี่ครับมาในมาเริ่มยกนี้ครับมาเน้นในมากขึ้นโอ้โห แดงเพชรชลธารน้ำเงินเพชรอรุณ โอ้โหอ้าวนี่ครับมาเดี๋ยวต้องดูครับคู่นี้มาเลือดเลือดมายังโอ้แต่ว่าวงในโอ้ยศอก คนละศอกคนละศอก
อาวุธมวยนี่เหมือนกันเลยนะครับทั้งแข้งทั้งหมัดทั้งศอกวงไหนนี่ก็สู้กันเอาโอ้โหทำได้จะเดินเบียดได้ดีๆนะครับมาโดนเททิ้งไปอีกเพชรอรุณยังคงขยับเข้าหาบ้างแล้วเพชรชลธารออกมาชกด้วยความมั่นใจนะครับตอนนี้ออกมาคุมเกมนี่นะครับแต่จะไปรับเยอะไม่ได้เพราะมาแล้วทั้งท้องทั้งหน้าโอ้โห <laughs> เดือดจริงๆครับคู่นี้
มาไฟดูเดือดประจำเดือนสิงหาคมครับคู่นี้ครับตอนนี้นี่น่าจะอยู่เต็งต้นๆแล้วครับเอ้ามาบวกกันต่อครับวงในล็อกตีเพชรอรุณจับได้มาบิดมาไม่อยากไม่อยากจะอยู่ใกล้อ้าวเดินขวางตี โอ้โหคู่นี้หายใจทางไหนครับ
เอาละครับยกนี้เพชรอรุณนี่ต้องออกมาเดินนะครับทีมงานนี่บอกให้เดินสาดแข้งต่อยหมัดโอ้ดูว่าเพชรชลธารพยายามจะปล้ำจะคุมเกมเอาไว้นะครับดูว่าจะมั่นอกมั่นใจจะไปรับเยอะไม่ได้นะครับอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับโดยเฉพาะมวยที่มีอาวุธแรงด้วยกันทั้งคู่ครับ
มาตื่นเต้นเร้าใจครับทุกวินาทีครับนี่แหละครับคือเสน่ห์ของมวยมันสนั่นเมืองครับอ้าวยกสุดท้ายยังออกอาวุธกันไม่หยุดครับโอ้โหสุดๆเลยครับ
กรรมการเดินไปรับใบให้คะแนน ใบสุดท้ายหันมาชูมือให้ไฟแดงครับเพชรชลธารออุดอุดรครับเอาชนะคะแนนเพชรอรุณพักยกเจ็ดแปดเก้าไทเกอร์ไปแบบสุดมันเลยครับเราเดินทางมาถึงคู่มวยในคู่ที่สามนะครับของศึกมวยมันสนั่นเมืองครับเป็นการเจอกันระหว่างสู้ศึกทีซีมวยไทยฝ่ายแดงครับ เจอกับเมืองลาวเกียรติธงยศนะครับฝ่ายน้ำเงินพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์โอ้โหเหมือนคู่เมื่อสักครู่นี้เลยครับเวทเดียวกัน
อาวุธก็คล้ายคลึงกันครับอยู่ที่ว่าการผ่อนหนักผ่อนเบาการยืดหยุ่นโอ้โหน้ำน้ำกระจายครับสวยงามชัดเจนเลยครับออกทางช่อง
โอ้
ทรู โฟร์ ยู ครับสวนไปเหมือนกันครับพี่บอล
โอ้นี่ครับโอ้ มาโดนหนึ่งเอาคืนสองเลยครับสู้ศึกมาเดี๋ยวดูครับ เมืองลาว ถือว่าเป็นนักชกจะบอกว่าต่างชาติแต่ว่าโอ้โหนี่ครับทรงมวยการยืนมวยนี่ มาก็อย่างที่นี่ครับบ้านพี่เมืองน้องครับมาไทยลาวไม่ใช่ใครอื่น นี่ครับมาเกาะเข้าไปตีเสียบมาวงในกดแขนไว้ก่อน
ดูว่าลีลาการชกคล้ายกันนะครับทั้งนอกทั้งในอยู่ที่สภาพร่างกายของทั้งคู่เมืองลาวขยับเข้าหาท้าดวลแล้วนะครับตอนนี้
อ่ะเป็นเมื่อโอ้โหอ่ะเมืองลาวครับมาตอนนี้เปิดเกมเดินเร็วขึ้นอือหือแต่ว่าสู้ศึกเสียบเข้าไปเมืองลาวมาหาตอนนี้แขนมาใครขึ้นอือหือโอ้โหดูจับจับสวยเลยครับสู้ศึก
โอ้โหดูจังหวะการจับการเค้นนะครับแล้วก็เด้งตีสวยๆเมืองลาวหนีไม่ออกนะครับพยายามจะไล่แขนจะแทงสู้แต่ก็ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดตอนนี้ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจแล้วสู้ศึกออกมาชกในเกมตั้งรับคอยบังคอยโต้พอเข้าในนี่มีลูกไล่แขนนะครับกดแขนเอาไว้ดูครับทำให้เมืองลาวนั้นยังไอได้ไม่ถนัดครับ
จังหวะวงในนี่ยังทำอะไรไม่ได้นะครับเมืองลาว มีหมัดแย็บทำลายจังหวะด้วยครับของสู้ศึกครับ ถีบไว้เมืองลาวเกรงกำปั้นแน่นครับเอาละครับเรายังไม่เห็นสู้ศึกโดนหนักๆนะครับว่าถ้าโดนแล้วอย่าออกอาการให้เห็นนะครับเพราะว่าเมืองลาวนี่แม่ประเภทขวัญใจท่านรองครับโอ้โหแต่ว่าสู้ศึกยัดมาครับแล้วล็อกล็อกคอกดไว้เลยครับ
อ่ะปลายยกสาม ไม่สนครับเดินเข้าไปจอมลงทุนเมืองลาวมาขยับ
สู้ศึกอาศัยลูกถีบนะครับคุมเกมอ่ะแล้วก็ออกซ้ายทีขวาทีไม่ปะทะด้วยแล้วครับตอนนี้
วันนี้มวยมันสนั่นเมืองครับโอ้โหเร้าใจครับสองคู่ผ่านไปคู่นี้ก็คุณภาพยังคุณภาพครับอ้าวซ้ายครับอ้าวเตะมาโดนท้องอ้าวโดนท้องอย่าอย่าตัวแข็งนะครับโดนหมัดเข้าไปครับ
เอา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 มาอุ้ยโอ้โหมาโดนหมัดแต่เอาเข่าคืนเลยครับสู้ศึก โอ้โหอ้าวเดี๋ยวต้องดูครับมาตังหงิดตังหงิดว่าเลือดน่าจะมาหรือเปล่าครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูมาขวางไว้โอ้โหเอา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 มา
อีกหน่อยหนึ่งอีกหน่อยหนึ่งอีกหน่อยหนึ่ง
เอาเลยครับอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับโอ้ทั้งท้องทั้งหน้าทั้งหมัดทั้งศอกนะครับมาเป็นชุดเหมือนกันโอ้โหสู้ศึกเองก็มีแข้งต้องคอยสกัดเอาไว้แล้วก็ล็อกนะครับวงในนี่ดูเวลาจับนี่จะได้เปรียบนะครับสู้ศึกทำให้เมืองลาวยังทำอะไรได้ไม่ถนัดแต่ถ้าวงนอกเมื่อไหร่นี่เป็นเรื่องนะครับเอาเริ่มเดินครับยาฉีดสองแสนบาทหมัดทิ่มเข้าไปโอ้โหเอาเลยครับเดือดจริงๆครับคู่นี้
โอ้โห อ้าวนอกนอกกับในอ้าวตอนนี้ตอนนี้เมืองลาวขอขอขอในบ้างครับเสียบไว้เอาสู้ศึกปีศอกมัดไปเอาละครับยังเกมยังไม่จบเกมยังไม่จบอะไรก็เป็นไปได้ครับบวกกัน
อ้าวอ้าวอ้าวตอนนี้ <laughs> โอ้โหใครจะหล่นใครจะหล่นครับมาตอนนี้ช่วงท้ายๆยกสี่ โอ้โหนี่ครับมาต่อยตามเสียงเชียร์เลยเอ้า โอ้โหตอนนี้มา มา
เรียกว่าก็พยายามสู้อย่างสุดความสามารถสมศักดิ์ศรีแล้วนะครับโชคการแพ้ชนะเราไม่รู้แต่ว่าโอ้โหออกอาวุธกันเป็นที่ชื่นชอบของแฟนมวยครับมวยคู่นี้เบียดเข้าไปเมืองลาวก็ยังไม่ยอมง่ายๆพยายามจะเบียดเข้าไปโอ้โหสู้ศึกมีแข้งซ้ายคอยสกัดเอาไว้คุมเกมดูว่าจะมั่นอกมั่นใจแล้วนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายของยกสุดท้ายครับ
ไม่ว่าผู้แพ้หรือผู้ชนะคู่นี้ครับเชื่อเหลือเกินครับว่าอีกยี่สิบเอ็ดวันครับไม่เกินยี่สิบห้าวันครับมีรายการต่อเนื่องแน่นอนครับ ชกกันโอ้โหสนุกเร้าใจครับ อ่ะ เวลาเหลืออีกห้าสิบวินะครับ
ก็ดูแล้วตามทรงก็ไม่มีปัญหานะครับหันไปชูมือให้ สู้ศึกทีซีมวยไทยนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกดุเดือดนะครับโอ้ถือว่าทำหน้าที่กันได้สมศักดิ์ศรีทั้งคู่ครับ
มุมแดงมีคุณวิเชียรขุนประดิษฐ์นะครับยอดคุณพ่อครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับแชมเปี้ยนนะครับเพชรเดชวอสังประภัยหรือไฟเตอร์มวยไทยครับส่วนน้ำเงินครับ หัวหน้าสตาฟเทรนเนอร์นะครับกุหลาบขาวณนนทชัยครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับเหนือธรณีชออัจฉริยะหรือจิตเมืองนนท์ครับปัจจุบันนี้เหนือธรณีก็เป็นแชมป์ฟากฝั่งของเวทีมวยอตกอยู่นะครับในรุ่นเดียวกันนี่แหละครับหนึ่งร้อยสิบสองหรือฟลายเวทครับ
เรียกว่าใกล้เคียงกันด้วยครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันมาก
ต้องติดตามเลยนะครับคู่นี้จะจบลงแบบไหนครับ คู่ที่ดีที่สุดของเมืองไทยครับในรุ่นน้ำหนักฟลายเวทครับ อ่ะรุ่นนี้นี่แหมเบอร์ต้นๆมีอยู่หลายคนเลยครับโอ้โหเตะเอียงไปเหมือนกันนะครับ
โอ้ยนี่ครับมา คุณทีผมทีเลยครับตอนนี้ชิงจังหวะกันอยู่ครับ ชิงจังหวะออกแข้ง ถีบเข้าไปก่อนหนึ่งที่เหนือธรณี เพชรเดชมาตอนนี้เพิ่งยกสองมายังยังยังไม่ยังไม่ใช้จังหวะวงในเกมถนัดครับพี่อาลี
เรียกว่าวงนอกนี่โอ้โหเพชรเดชขยับขยับจะออกแข้งขวานะครับแต่ก็มีแข้งซ้ายอ่าครับตอนนี้ ปักหลักแลกกันแล้วนะครับทั้งแข้งทั้งหมัดโอ้ไม่มีใครยอมใครนะครับโอ้วันนี้มาดีด้วยครับด้วยกันทั้งคู่แหละครับ
อ่ะคุณหมอจิรศักดิ์บุภาชาติครับเตรียมเลยครับเตรียมสอยครับมาทั้งคู่นี้มีศอกมีหมัดมีสิทธิ์เห็นแหกโค้งครับพี่บอล
เอาแล้วครับเกมนี้เดือดแน่เปิดเกมกันเต็มตัวตั้งแต่ยกนี้เป็นต้นไปแล้วครับ
โอ้โหสุดมันเลยครับอ้าวศอกตอนนี้ตอนนี้นี่ครับฟันไม่เลี้ยงเลยครับเหนือธรณีอ่ะเพชรเดชไม่สนใจครับเดินหน้าชนอย่างเดียวเดินหน้าปล้ำอย่างเดียวครับกรรมการอ่ะดึงมาครับมามาสู้กันกลางเวทีครับมาบวกกันต่อครับ
โอ้โหนี่ครับมาดาบดิเอาศึกแห่งศักดิ์ศรีครับต่างศึกต่างสายต่างศึกต่างสายที่สำคัญโอ้โหมาไฟแดงเจ้าของแชมป์ครับมาเขาก็หวงแชมป์ของเขามาแต่ว่าเหนือธรณีนี่ครับทีมเยือนแต่ว่าโอ้โหวันนี้ฟูลทีมจิตเมืองนนท์โอเสียบเข้าไปวงในอือหือเอาเพชรเดชเหนือธรณี
โอ้โหวงในเริ่มจะทำได้ดีนะครับเพชรเดชเบียดเข้าไปนี่ปล้ำตีโอ้แต่มาโดนศอกดักหน้าหงายไปเหมือนกันนะครับยังไม่เห็นเลือดนะครับโดนตลอดนะครับโอ้โดนหลายศอกแล้วครับเบียดยังเบียดเหมือนเดิมปล้ำในเชิงไม่สนชนอย่างเดียวแล้วเพชรเดชปล้ำในตีเข้าไปโอ้โห เหนือธรณีก็มีคอยไล่แขนแล้วก็แทงสู้ครับ
อ่าแดงมีเข่าน้ำเงินมีศอกครับอ้าวดักแทงครับหมัด ยังแทงยังแทงกันไม่หยุดโอ้โหนี่ครับนี่ครับคู่เอกมวยมันสนั่นเมืองครับมาบวกกันศอกไปยัดเข่าไปล็อกยัดคืนมาครับออกอาวุธกันยังไม่หยุดเลยครับ
โอ้โหนี่ครับมาคู่นี้สมศักดิ์ศรีชิงเบอร์หนึ่งรุ่นฟลายเวท
มาแชมป์ True for You ครับใครก็อยากเป็นครับได้ทั้งเงินทั้งกล่องเอามัดแทงเข่าไปครับเหนือธรณีพยายามจะนี่ครับมาตั้งแขนสู้โดนเสียบไว้ตีคืนเลยครับยัดคืนมาครับโอ้โหคู่นี้พลิกไปพลิกมาครับมีดีมีดีทั้งคู่ครับ
อ่านี่ครับมาเกมความมันนี่ห้าดาวห้าดาวเลยครับโอ้เสียบเข้าไปเสียบเข้าไปเอาแต่ว่านี่ครับเหนือธรณีในก็มีครับโอ้โห ครบเครื่องครบเครื่องอ้าว
โอ้โห เหนือธรณีก็มีลูกขวางนะครับแล้วก็แทงสู้สวยๆตอนนี้ต้องเดินขยับเข้ามาหาบ้างแล้วโอ้โหดูว่าเพชรเดชเอาวงในตี เหนือธรณีก็พยายามจะขวางนะครับแล้วก็จะแทงสู้โอ้ยเกมการชกนี่ถือว่าเบียดใกล้เคียงกันจริงๆ
อ่ะไม่มีใครยอมใครครับใครก็อยากเป็นที่หนึ่งครับมาที่สองก็บอกว่าโลกไม่จำครับตีไปยัดคืนมายัดอีกทีหนึ่งอ้าวเหนือธรณีดันตีสู้เลยครับมาตีมาตีคืนถือว่าเจ้ากันครับ
โอ้โหนี่ครับอ้าวตามกันต่อมาตอนนี้เป็นเหนือธรณีมาเล่นเกมบ้างอือหือมานี่ครับมาชวนมวยเข่า โอ้โห มาคู่นี้ใครบอกไม่มันนี่มาอ้าวชมกันต่อมัน
เรียกว่าจังหวะจะฉายนี่เพชรเดชนี่เวลาทำก็จะมาเป็นชุดเหมือนกันนะครับทั้งแข้งทั้งเข่าเอาเหนือธรณีเดินขยับแล้วทีมงานนี่บอยเดินโอ้โดนหมัดขวาเอาเบียดเข้าไปปล้ำในกันอีกแล้วมาดูกันที่วงใน โอ้โหเกมการชกเร้าใจจริงๆพลิกไปพลิกมาตลอดครับ
มาดูแล้วไฟเดียวไม่น่าพอมีหมัดอ้าวเดินตียัดไปเหนือธรณีอ้าวโดนเข่าอ้าวหยุดหยุดครับมาทำท่าหยุดให้เห็นเลยครับเหนือธรณี
โอ้โหนี่ครับมาสะดุดนิดเดียวไม่เป็นไรครับมาตอนนี้ออกมาหายใจแล้วมา อือหือมาโอ้โหดื้อจริงโอ้โหเจ้าเพชรเดชมาหักหักล้มลงไปเอาไม่เป็นไรขึ้นมาว่ากันต่อว่ากันต่อ
โดนเข้าไปชุดใหญ่ๆนี่ทำท่าจะตัวแข็งไม่ไหวไหวไหวไม่ไหวนะครับตอนนี้เร่งเต็มที่เอาจะเช็คบินได้หรือเปล่าเหลืออีกสิบวินาทีโอ้ กรรมการยุติการชกเลยนะครับเหลืออีกแปดวินาทีเท่านั้นครับ
โอ้โหไม่ตอบโต้เลยนะครับ ต้านไม่ไหวครับเพชรเดชชนะเทคนิคน็อกเอาท์เหนือธรณียกสี่ครับโอ้โหแชมป์อยู่สุราษฎร์ธานีเหมือนเดิมครับ
ทั้งแข้งทั้งเข่าทั้งหมัดดูนะครับภาพช้าๆชุดใหญ่นี่นะครับเบียดเข้าไป ศอกเข่าโอ้ยชุดนี้นี่กรรมการยุติการชกเลยครับ ดูนะครับเวลามานี่มาเป็นชุดเลยเพชรเดช
สุดท้ายนะครับเป็นเพชรเดชไฟเตอร์มวยไทยครับรักษาแชมป์ไว้ได้นะครับในการป้องกันตำแหน่งแชมป์ครั้งที่สองครับชนะเทคนิคน็อกเอาท์เหนือธรณีจิตเมืองนนท์